สวัสดีจ้าพี่น้อง ในที่สุดเฮาก็มาอยู่มุมเดิมมุมเก่าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวหน้าลาวบ่สวยก็เลยบ่ได้อยู่ในป่าพี่น้อง มื้อวานนี้ไปอักเลือดอยู่ในป่า <laughs> ครัวกลางแจ้งเป็นครัวในป่าไปเลยมื้อนี้ อันสาวหน้าลาวนั่นมื้อนี้ สาวหน้าลาวอยากกินเมนูอันแกงโครงไก่ใส่เส้นเนาะพี่น้อง สิกินแบบเส้นร้อน อันนี้นี่เฮ็ดเป็นเทื่อที่สองและเทื่อที่สามแล้วล่ะ โครงไก่ซื้อมาสองโครง โครงละ 10 บาท พี่น้องจ๋า อันสิมาแกงใส่เส้น เส้นกะเส้นแช่น้ำแล้วล่ะ เส้นร้อนแช่น้ำแล้ว อันนี้คือสาวหน้าลาวอยาก บ่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นอะไรใดๆ อยากกิน อยากกินฟีลนี่ นี่เครื่องแกง การแกงโครงไก่ใส่เส้นของเฮา ตำอันข่า โอ้ย บ่แม่นข่าตัวละ หัวสิงไค หอมแดง บักพริก กระเทียม แล้วก็อันใบบักกูด เครื่องอ่อม เครื่องอ่อมกับเครื่องแกงอันใส่คือกันนะพี่น้อง สาวหน้าลาวอันบ่ได้ตำใส่อันพริกแกง อยากให้เข้มข้นก็ตำใส่พริกแกง แต่ว่าหันไปซื้อพริกแกงสุดท้ายนะพี่น้อง ตำเครื่องแล้วเพิ่นจั่งไปคิดพ้อว่าต้องซื้อพริกแกง แล้วเรื่องนายกแล้ว เพิ่นเหลือเรื่องอันเลือก ส.ส. เลือกนายกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เข้าไมค์ข่อยละล่ะ คือเสียงดังบ่พี่น้องจ๋า เสียงดังบ่ เปิดบักดังเลยได้อเดี๋ยวนี้ ผู้หาเสียงก็ได้ พริกแกงมื้อนี้บ่ได้ใส่ของจะโหมพี่น้อง ใส่ของตลาดนี่ละ เฮาสิใส่ลงไปอีกเพิ่มเติม บางหันบ่พอ ใส่ลงไปอีก ไฟเตาถ่านนะพี่น้อง ไฟเตาถ่านสาวหน้าลาวมันหุ่มหิมตัว ตะไคร้หอมแดงนี่สาวหน้าลาวบ่ได้ตำ บ่ได้ตำแหลกแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ตำแหลกมากเด้อ เอาโขลกๆ พอให้มันหอมซื่อๆ มื้อนี้สาวหน้าลาวสิใส่กะทิพร้อมพี่น้อง ใส่กะทิพร้อม มัก ผู้ใดบ่ใส่บ่เป็นหยัง แต่ว่าสาวหน้าลาวมัก กะทิมันแข็ง เดี๋ยวสั่นก่อน สั่น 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 กะทิมันแข็งโต มันหนาว บ้านสาวหน้าลาวนั่น ยามมื้อเช้าสิมีอันความหนาวแหน่เด้อพี่น้อง สวยมาก็โอเค พออยู่ เดี๋ยวนี้ก็หนาวๆ อยู่ แต่ว่าบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาว บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวดอกพี่น้องจ๋า หอม หอมห่วยห่วยแอนห่วยไฮ ไฟหุ่มหิมบ่ว่ากันเด้อ เอาไก่ลงไป ไก่นี่เฮาใส่แค่สองโครงเท่านั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หลาย ใส่สองโครง ผัดอยู่สองโครง ปรุงรส รสดี ขูลงไป เบิดเลย ผงนัว หลายๆ น้ำมันหอย ใส่ล่ะ น้ำปลา อุ้ย น้ำปลากับขวดใหม่ น้ำปลา น้ำปลานี่ อันจั่งเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลานี่ บ่นัวกะจั่งเพิ่มเติมได้ น้ำตาลจักบ่วงหนึ่งแหน่ เอาบ่วงหนึ่ง ของทุกอย่างที่ปรุงนี่ก็คือ เฮาสามารถเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวนาลาวน่ะสิไปเร่งไฟขึ้นซะก่อน แต่ว่ามันกะกำลังฮ้อนแล้วล่ะ ดัง ว่าแต่ดังสาวนาลาวกะถ่ายโลดนะพี่น้องจ๋า ย้านมันสวยโพด ย้านมันอันนี้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเฮา เฮาบ่ต้องอิหยังมากมายดอก ครัวบ้านนอก เฮ็ดกินแบบบ้านนอกจ้า เอาเติมน้ำก่อนเด้อ เติมน้ำ เติมน้ำเข้าไปอีก กินเส้นร้อนต้องเติมน้ำสิหลายแหน่ นี่ สาวนาลาวสิไปเร่งไฟบาดนี้ โอเค เบตงแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวสาวนาลาวไปเร่งไฟขึ้นให้มันสุกเด้อพี่น้อง จั่งเอาผัก เอาเส้นลงบาดนี้ จั่งกินกันเลยจ้ะ เร่งไฟขึ้นแล้วพี่น้อง สุกละบาดนี้ วังหันไฟหุ่มหิม สาวนาลาวไปเอาพัดลมมาเป่าอันถ่าน สุกแล้วพี่น้องจ๋า แกงโครงไก่ใส่เส้นของเฮา เอาผักใส่บัดตานี่ ใส่เป็นใบกะเพรากับอันต้นหอมเด้อจ้า มื้อนี้ ใบกะเพรากะเพรา ผู้ใดอยากใส่ใบอันอื่นกะแล้วแต่มัก บ่ตายโต เฮ็ดแนวอยากแนวกิน มันมักไผมักมันอยู่แล้ว เครื่องปอกเครื่องปรุงเห็นสาวหน้าลาวกาใส่โลด เฮ็ดแนวกินบ้านๆ อย่าไปเฮ็ดยากน่ะ เห็นบ่ มันได้กินแล้วนี่ ส่ำนี่ ส่ำนี่ก็สำเร็จเด็ดขาดแล้ว โอเคพี่น้อง เส้นนี่ใส่ทีหลังเนาะพี่น้องจ๋า เส้นนี่จุ่มกินทีหลังจ้า มากินบาดนี่ ใส่เส้นแล้วพี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวใส่เส้นแล้ว นี่แหละที่ต้องการ เมนูนี้เป็นเมนูรอบที่ 3 นะจ๊ะ เป็นรอบที่ 3 แล้วพี่น้องจ๋า เอาเส้นขึ้นมาซะก่อน เส้นว่าแต่จุ่มปุ๊บก็สุกปั๊บโลดพี่น้อง สาวหน้าลาวอยากมื้อนี้ อยากแบบนี้ เว้าง่ายๆ ว่า เฮาอยากเมนูหยังเฮาก็เฮ็ดนะพี่น้อง พอดี รสชาติบ่ได้ปรุงอิหยังเพิ่มเติมนะพี่น้องจ๋า ใส่ส่ำเห็นนั่นล่ะ สมอยาก แซ่บ เป่า สุดยอด ซดน้ำ พอดี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กินผู้เดียว ตูดไก่ มีสองตูดนะ เพราะว่าวันนี้ตุ๋นสองโครง แนะนำเป็นเส้นแห้งเด้อพี่น้อง แนะนำเป็นเส้นแห้งแซ่บ ข้าวกะฮ้อน แกงไก่กะฮ้อน เบิ่งไฟสาวหน้าลาวเฮาก็สิกล้า พี่น้องเอ้ย ตอนผัดว่างหั้นนี่ว่าแม่นอิหยังอะโลด หุ่มหิม คนก่อน ไฟเฮาก็สิกล้า ฟดบกๆ เลย อ้าย สุดยอด กินฮ้อนๆ แซ่บพี่น้องจ๋า มักคักคันว่ามันๆ โอ้ สุดยอดเลย ไฟก็เดือดพุกพักเพราะไฟ สุดยอด ใบกะเพราเปื่อยๆ กับต้นหอมเปื่อยๆ แซ่บ ใส่อีก ค่อยจุ่มกินนะพี่น้อง คันเฮาใส่เทื่อเดียวมันสิอืด อืดแล้วมันบ่แซ่บ จุ่มกินแบบนี้ จุ่มหม้อร้อน จุ่มหม้อร้อน แซ่บสมอยากพี่น้องจ๋า กระทะนี่จะแม่นกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่ ฮ้อนคัก พู้นน่ะ โอ้ย เหี่ยใส่เจ้าของ แหนโครงไก่ใช้เวลาเด้พี่น้อง ฮ้อน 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 สาวหน้าลาวก็สินั่งแหนอยู่นี่ละซะก่อน แต่ว่าคลิปนี้สิขอล่ำขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันจะโดนเกินไป คันมันพอ 20 นาทีแล้วมันดูบ่ดีปานใดอะพี่น้อง แต่ว่าสาวหน้าลาวสินั่งกินอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วจั่งสิไปเฮ็ดเวียกแนวใหม่ คลิปหน้าจั่งพ้อกันเด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้า